พรรคกลาง
ครับ
อย่างเช่นพรรคชาติไทยพัฒนาต้องถือเป็นพรรคกลาง
ครับผม
พรรคเสรีรวมไทยก็อาจจะถือเป็นพรรคกลางได้ไหมคะ
ครับผม
อ่ะ แล้วตอนนี้พรรคกลางขยับบ้างไหมคะ
ถ้าพรรคกลางเท่าที่ผมทราบนะครับ อันแรกก็คือพรรคชาติไทยพัฒนานะครับของท่านบรรหารเดิม
ค่ะ
อันนี้เขาไม่ไปควบรวมกับใคร มีแต่เขาจะไปชวนพรรคเล็กมาควบรวมด้วย นะฮะแล้วเขาก็ตั้งใจว่าคราวนี้
อืมค่ะ คือเขาต้องเป็นฐานมันเถอะ
อ่าคราวนี้เขาน่าจะมีความพร้อมมากขึ้นกว่าครั้งเลือกตั้งครั้งที่แล้ว แล้วก็เปลี่ยนหัวหน้าพรรคใหม่มาเป็นรัฐมนตรีวราวุธเขาก็มุ่งมั่นว่าจะต้องเอาให้ได้ยี่สิบห้าเสียง
ใช่คุณวราวุธพูดแล้วว่าเขาจะเป็นพรรคประมาณยี่สิบห้าเสียง
ครับผม
มากกว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้
ฮะ ส่วนพรรคเสรีรวมไทยนั้นผมก็ไม่ขอออกเห็นเพราะเขาอยู่ฝ่ายค้านนะฮะว่า
ค่ะ
ท่านจะยืนอยู่ตัวท่านเอง ท่านก็ต้องดูว่ามันหารร้อยหรือหารห้าร้อย
ค่ะ
แล้วท่านจะไปรวมกับพรรคไหนหรือไม่อันนี้ก็ ผมไม่ทราบรายละเอียด
ถ้าดูจากผลงานของรัฐมนตรีวราวุธเนี่ยนะคะการที่เขาตั้งเป้ายี่สิบห้าคุณหมอว่าเป็นไปได้ไหมคะ
เอ่อต้องบอกว่ามีโอกาสเป็นไปได้ แต่ว่าก็ยาก เพราะว่าการที่จะได้ยี่สิบห้าเสียงเนี่ยจะต้องได้เครือข่ายบ้านใหญ่จำนวนหนึ่ง ซึ่ง
ก็แปลว่าในสุพรรณควรจะได้ทั้งหมด
สุพรรณก็มีโอกาส นะไม่ได้ทั้งหมดก็ผมว่าก็เฉียดไปแล้วฮะ
อืมเกือบหมดเหมือนกันเถอะ
อาจจะ เกี่ยวหมดแต่ว่าที่จังหวัดอื่น ซึ่งก็จะต้องอยู่มีบ้านใหญ่ มีที่ไหนบ้างที่จะมาผนึกกำลังกับพรรคชาติไทย ถ้ามีเยอะเขาอาจจะถึงยี่สิบห้าเสียง
แต่จริง แต่จริงๆแล้วเนี่ยบ้านใหญ่ในอดีตเนี่ย ก็ไปอยู่กับคนอื่นพอสมควรแล้วนะ
ใช่ผมถึงบอกว่ายากนิดหนึ่ง
ในบางจังหวัดนะคะเพราะเมื่อก่อนนี้ต้องบอกได้เลยว่าสุพรรณอ่างทอง
ครับผมยาก
สิงห์บุรีชัยนาทอุทัย
ครับผม
ดูเหมือนจะผนึกแน่นมาก
ใช่ครับ
แล้วก็ได้บ้านใหญ่ทั้งหมดด้วยแต่ตอนนี้บ้านใหญ่บางทีก็ไปอยู่กับพลังประชารัฐก็มีไปอยู่กับภูมิใจไทยก็มี
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็อาจจะยากสักนิดหนึ่ง
อาจจะยากสักนิดหนึ่ง
แต่ว่า
แต่ว่าผมคิดว่าเขาได้มากขึ้นมากกว่าสิบเอ็ดคนแน่นอน
แน่นอนเพราะผลงานของรัฐมนตรีวราวุธนี่ก็ถือว่าเข้าตาประชาชนอย่างมาก
ครับมีทั้งกระแสที่เพิ่มขึ้นมีทั้งกระสุนเพิ่มขึ้นมีทั้งเครือข่ายที่เพิ่มขึ้น
เอาล่ะเพราะฉะนั้นก็พรรคกลางสำหรับพรรคชาติไทยพัฒนานั้นน่าจะมีอนาคตที่งดงามกว่า
ครับผม ครับผม
นะครับ เอาทีนี้ ถ้าเวลาเขารวมกันเนี่ยเมื่อกี้คุณหมอพูดเองเลยนะ
ครับ
ว่าถ้าจะรวมกับใครก็ต้องอุดมการณ์ใกล้เคียงกันนะฮะ
ครับผม
ตอนนี้เนี่ยมันเราก็เห็น การโยกย้ายพรรคซึ่งหัวหน้าพรรคหลายคนก็ใจดีสู้เสือแทบทุกคนก็พูดเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วในการเลือกตั้งแต่ละรอบมันก็มีการโยกการย้ายก็พูดกันอย่างนี้นะ
ครับ
ฟังดูแล้วก็ใจดีสู้เสือกันแทบทั้งสิ้นนะฮะ แต่ถามคุณหมอตรงๆในฐานะที่คุณหมออยู่ในแวดวงตรงนี้นะครับ การที่ใครเข้าไปรวมกับใครจะเป็นลักษณะซบหรือผนึกกำลังหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย สามารถเอ่ยอ้างว่ารวมกันเนื่องจากอุดมการณ์ตรงกันเนี่ยทำได้เต็มปากแค่ไหน
เอ่อตามความคิดผมนะฮะอาจารย์ถ้าเรามองในแง่ดีนะครับ คนที่จะรวมกันเนี่ย เอ่อมันอาจจะมีอุดมการณ์หลักบางส่วนที่ต้องตรงกัน
ค่ะ
ก็คืออาจจะเป็นเลือดเดียวกัน ผมมองข้อขัดแย้งในสังคมไทยตอนนี้ของพรรคการเมืองนะอาจารย์มันแยกเป็นสามเรื่องอาจารย์หนึ่งก็คือพรรคที่เอาลุงตู่กับพรรคไม่เอาลุงตู่
ค่ะ อ่าอันนั้นชัดเจน
อ่าต่อไปคือพรรคเอาทักษิณกับไม่เอาทักษิณ
อ่านั่นก็ชัดเจน
ต่อไปคือพรรคที่เอาสถาบันกับไม่เอาสถาบัน
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะแยกเป็นกลุ่มๆอาจารย์แยกเป็นกลุ่มๆว่าบางพรรค
อืม
เอาสถาบันนะ แต่อาจจะไม่เอาตรงนู้นอะไรเงี้ยมันมีข้อขัดแย้งอยู่สาม
อืม
สามจุด
ก็เหมือนคนที่เขาพูดว่า จะด่าลุงตู่ด่าไปแต่ห้ามแตะสถาบัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ฮะฮะมันเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีอย่างนี้พอมีอย่างนี้อาจารย์การที่จะรวมกันอย่างน้อยผมว่าอุดมการณ์ที่เขาจะไปควบรวมกันจะต้องมีคล้ายกัน
อย่างน้อยในสามด้านนี้ใช่ไหมคะ
อ่าเช่นกลุ่มเราเอาสถาบันนะเพราะฉะนั้นที่มารวมก็เป็นเอาสถาบันถ้าพวกเอาสถาบันกับไม่เอาสถาบันมารวมกันนี่น่าจะยาก
เช่นถ้าเกิดพรรคก้าวไกลกับพรรคอื่นๆตอนนี้ในหนึ่งหนึ่งสองชัดเจนนะครับ
ครับผม
อันนี้ชัดมาก
ชัดมากครับ
คือทางก้าวไกลเขาก็ชัดเจนว่าเขาไม่เอาหนึ่งหนึ่งสอง
ใช่ครับ
แต่ในขณะเดียวกันหลายพรรคก็ออกมาประกาศชัดเจนเหมือนกันว่า ฉันยังจะต้องเอาหนึ่งหนึ่งสองไว้ฉันจะไม่แตะไม่อะไร
ใช่ครับ
คงจะมีเพื่อไทยที่ตอนนี้ไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นัก
เขายังชัดไม่ได้อาจารย์
<laughs> เพราะอะไรคะ
ก็เขาต้องคิดให้ดีว่าเขาจะเลือกเดินทางไหน
อืม
ยังไม่ถึงเวลาที่เขาตัดสินใจ แคนดิเดตนายกเขาก็ยังไม่ประกาศง่าย
เขาบอกแล้วนี่ถ้าเกิดกฎหมายเรียบร้อยเมื่อไหร่เขาจะประกาศว่า แต่ถึงประกาศไม่ประกาศคนคงมองเห็นสามคนชัดเจนแล้วมั้ง
ก็อาจจะเป็นตัวหลอก
อ๋อเหรอ
ครับผม
โอ้โหมีดีคอยด้วยบอย <laughs> มีตัวตัวหลอกด้วยอ่ะทีนี้ มันก็มีพรรคเอาทักษิณไม่เอาทักษิณเพราะว่า
ครับผม
อย่างนี้นะหมอพี่เคยได้ยินนะบอกว่าเสื้อแดงบางคนก็เอาทักษิณเนี่ยนะ
ครับ
แต่เขาไม่ได้ปฏิเสธเจ้านะ
ครับผมใช่
ถ้าเกิดเป็นแดงปฏิเสธเจ้าเขาไม่เอาด้วยนะอันนี้จริงไหม
ใช่จริงครับก็ตัวอย่างคุณแลมโบ้ไงฮะแต่ก่อนก็อยู่เสื้อแดง
อืม ค่ะ
เห็นตอนนี้ตั้งพรรคเทิดไทยเอาสถาบันเป็นหลัก
เทิดไทยองค์ราชัน
ใช่ครับ
นะคะอันนั้นก็แปลว่าการที่มีคนนิยมทักษิณอย่าไปนึกว่าคนนิยมทักษิณทั้งหมดเป็นคนไม่เอาเจ้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วการที่บอกว่าเอาเจ้าแต่ไม่เอาลุงตู่ก็มีใช่ไหมครับ
มีครับ
และเอาลุงตู่และเอาเจ้ารวมกันก็มีเหมือนกัน
ก็มีครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องอุดมการณ์ดูเหมือนจะพูดได้ไม่ค่อยชัดนอกจากเรื่องของการเลือกข้างสามคู่นี้
ก็ก็น่าจะเป็นทิศทางหลักหนึ่งนะครับแต่เวลาพรรคเขารวมกันเขาอาจจะคุยกันเรื่องอื่นแต่ว่าแน่นอนอาจารย์เขาอาจจะคุยว่าพรรคคุณมีนโยบายอะไร
อือฮึ
พรรคฉันมีนโยบายอะไรแล้วส่วนมากนโยบายพวกนี้มันมันมักจะไม่ขัดกันหรอกอาจารย์ถ้าจะขัดมันจะขัดสามสี่เรื่องใหญ่
ค่ะ
นะฮะ
คือไม่เอาทักษิณหรือเอาทักษิณไม่เอาลุงตู่หรือเอาลุงตู่เอาเจ้าหรือไม่เอาเจ้า
อ่าแล้วก็ ใช่ครับ
อ่าอันนี้ก็ทำให้เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณากันหน่อยนะคะ
ครับผม
เวลานี้ก็อย่างที่บอกครับพรรคที่ประกาศว่าไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองกับว่าพรรคที่บอกต้องเอาหนึ่งสองไม่แตะหนึ่งหนึ่งสองแน่อันนี้ชัดเจนกันหมด
ครับผม ครับผม
นะครับ ทีนี้ คุณหมอไม่ต้องเอ่ยชื่อใครก็ได้นะคะ
ครับผม
มีการกินกล้วยบ้างไหมคะสำหรับไอ้การที่จะไปรวมตัวกันเนี่ย
คือถ้าในร่วมในเรื่องของการควบรวมหรือผนึกกำลังกันเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องการกินกล้วยนี่น่าจะไม่ค่อยมีอาจารย์
แต่เลือดไหลเข้าไหลออกมีไหมคะ
อย่าง อย่างมากเรื่องหลายเขาเรามีแต่ว่าอย่างมากบอกว่าเอาละถ้าคุณมาควบรวมกับผม เลือกตั้งครั้งหน้าพรรคคุณไม่ต้องออกทุนพรรคผมบอกให้เอง
อ๋อช่วยเรื่องค่าเลือกตั้ง
อ่าอย่างเงี้ยว่าคุณก็หมดภาระไปคุณแต่คุณต้องมาควบรวมกับผมอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์น่าจะมีอยู่เพียงแค่นี้แต่เรื่องกล้วยนี่มันน่าจะเกิดขึ้นหลังจากเลือกตั้งเสร็จ
อืม อ๋อเหรอ
ครับผมหลังเลือกตั้งเสร็จครับอาจารย์
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเคยมีพศหนึ่งพี่ไม่เอ่ยพศนะเดี๋ยวจะรู้
ครับ
พี่บังเอิญได้อยู่ในสถานการณ์ที่ได้ยิน
ครับผม
มันมีกล้วยสามสิบล้านกล้วยสี่สิบล้านนะ
นั่นเป็นอดีต
คุณหมอเคยได้ยินพลังไดโวไหม
นั่นเป็นอดีตอาจารย์
อ่าพลังไดโวเนี่ยนะคะ
ครับผมแต่คราวนี้ผมว่า มันเป็นอดีตไปแล้วฮะอาจารย์
อ๋อจะไม่มีใครกินกล้วยขนาดนี้แล้วเหรอ
มันน่าจะมากกว่านี้แล้วอาจารย์
แม้นึกว่าจะไม่มีใครกินกลายเป็นว่ากินแพงกว่าสามสิบอีกเหรอ
<laughs> มันน่าจะมากกว่า มันน่าจะมากกว่า
สมัยที่พี่ได้ยินเนี่ยนะครับ
ครับผม
คนไปตอนต้นๆสามสิบ คนรอสักพักได้สี่สิบแต่คนรอจนถึงวันสมัครรับเลือกตั้งได้ห้าสิบนะหมอ
ครับผม
กล้วยมันแพงมากเลยนะ
ครับเดี๋ยวนี้เงินมันเฟ้ออาจารย์
อ๋อเหรอครับ
เงินมันเฟ้ออาจารย์
อ๋อสามสิบเป็นอดีต
ครับ
เรานึกว่าสามสิบไม่มีแล้วซะอีกนะครับ